เอาจึง เมื่อทุนพญาบุรมสีสนซอย จึงให้คน ทั้งหลาย ตกตู้และตกแต่งตกตู้และตกแต่งแป้งเลี้ยงแก่ลุงพามคือว่าละข้าวต้มและข้าวนมแหนบข้าวแปบและข้าวทรายข้าวมุนทุมปายาตข้าวปาด และข้าวมันข้าวนมตาควายใส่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 หมัก ข้าวข้าวเจ้า ใส่มันหมูสันถูและพัดตั้งบ่ทอแต่เท่านั้นนานว่า เขาและแกงทางลอยอันพ่อขั้วหลวงหากตกแต่งแปงเลี่ยงแก่ลุงพามคือว่า จี ไข่และจืนมันสัพพสันปิงจีมุกหมกมีและขันอาบลาบและสุปสัวสัวสายยำตับสมพักกินกำปาบำกุ้งมัม ใส่ยำปีเป็นเครื่องจี จีจี จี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 และเครื่องตำน้ำเจียว ใส่สินต้มแกงสมใส่หมักจับหงายหลับห้วยตายใส่เพียยอมกบักหมอใส่ข้าวเบื่อมาเขือกินกำปลาแดกหมากแป๊บ กินกับน้ำพักพามเท่ามา เท่าสา พา ลู กโอ้ โอ้ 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 เล่าก็เลี้ยวหลังเห็นทุกภาคหมวกจากหน้าเห็นทุกภัยพำเท่าเห็นของกินหลายเล่าก็หัวอยู่ยี่ยมแหล่ยี่ยามพำเท่าอยากน้ำลายเหือย เท่าผีพายซากจวบมือยุบนวดนาวนาวสีศพมัน เออเจือง นาง คู่ สาเผาลงแล้ว สองมือมันก็เจียงปัน ปันเอาเข้า เสียเข้าเข้า ยอ ละกม กู มาหยัดใส่ปากศีลประมากอยู่ กินโยอาสาโพ นโตพามเท่ามากพาโล กินเหลือหลายเหลือล้นพามเท้าผลบองพิงจาลานาละเก็บขาหมูใส่ลีไหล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 ละละไหลไหลไหลละเก็บกาไก่ใส่ลีลันลีลันละลันลันลันลังขาหมูมันนะพามแหงเขียวอยู่ตีตุบตีตุยละตีตุบตีเตียวปากพามเบี้ยวคุงงูกี่มุกย่อยลืมเสร็จกิตตาทอเก็ตเตาเม่นขี่แลปานน้ำเนาผีตายมันนะจึงบายมาท่านมากินในเบิร์นสองสามสาระกินมากว่าไอเบิร์ดสองสามคันดากินมักจันในเบิร์ดสองสามพร้อมกินมาก ขามป้อมเหมือนสองสามเสือบ่อทองแตงเท่านั้นละมันก็กินนะหมอกเผาเห่าเหมือนกินกันนั่นละกินมักตานเหมือนเจ็ดแสงกินแกงหมดเจ็ดหม้อหม้อแล เสียละหู มันก็จริง ละ สีทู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 เครื่องข้าวมาสดใสให้หมดก็หมดมันก็จริงยกเครื่องหวานมาสดใสให้ทวนก็ทวนกินน้ำแล้วมนปาก แล้วแลให้ใจ ละมือเบื้องซ้ายเราก็จริงสีขั้วขั้วละเอาขันมากว่ามาเขี่ยวมือเบื้องขวาเราก็จริงสีเลี้ยวเลี้ยวเอาขันเมียงว่าละมา โอ มา มันก็จึงลีลากลีเลือขึ้นเมื่อเนื้อละบาน ทู โอม สาก เอาหมอนหน่วยกลมๆมาเท่าสาย แต่นั้นเท่าใหญ่ทองไปทางใดก็บ่ได้นำเขาไข่กุ้งค้าง
ทุ่มเทคักเนาะลูกเนาะ เออเอามันงานเดียวนี่จบโหลดกองเข้า
<laughs> เราก็อยู่อีหูอีหนหนหวยอยู่เทิงกลางผาศาสตร์ใจจะขาดผัดกิ่งเกือกว่า เอือเลือ ละมือเบื้องซ้ายเราก็จริงสีขัวขัว เสร็จ น้ำตา โยมเออ ละ
ครับพระคุณเจ้า
มือเบื้องขวาเราก็จริงสีขัวขัวลูกทองน้อย
ศรีนนยาง มาหรือยังครับถ้า
เราก็เลยห้อง
จังสั้นก็สิผ่านไป บัดกอเบิงมหาราชกันที่สี่
ไอ ว่า
ถ้าบ่เห็นก็สิวักไว้
โอ
ก็คือสิผ่านไปสกติกันที่หนึ่ง
้
คือวัดบ้านน้องไหลใน ถ้ามันกอบ่มากะกราบนิมนต์
โอ้โห
วัดน้องไหลในแสดงธรรมครับ อันที่ผ่านไปบ่แม่นสิบ่เทศ แต่ว่าสิเพิ่นมาลาธรรมาสน์ครับ
เหมือนดัง เป็นผู้ภัยพยาธิหายไข้ป่วย มาแต่เหิงแต่นานนานแล นา มา ว่าดังนั้นแล้วเขาจึงเมื่อทุนพญาบุรมสีสนสอยจริงให้คนทั้งหลาย ไปหาหมอยาหลวงมาปะพามก็ให้ได้พอหอยหมอยาเล็กยาหน่อยก็ให้ได้พอพันเขาก็จริง ถามหาอย่างอันใดก็บ่ได้เขาก็มา ใส่กันนั่นเล่นเล่เล่ละเล่นเล่เล่ละเล่ละเล่น เล่นจำกันไปได้ หากไขของหลงข้างขอมือมาฝนฝนใส่ให้ทองพามสุทองพามก็บ่สุเขาก็จริงไปได้ยาปางจุมาให้พามกินในท้องพามลงท้องพามก็บ่ลงเขาก็จริงไปได้ยาสีผงพุง พุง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 มาให้พามกินในท้องพามหาย ท้องพามก็บ่หาย หน่อยหนึ่งบ่พ่อเมื่อพ่อยามท้องอีตาลุงพามซ้ำสาง สิมาแตกลบดีๆเด้อบัด หน่อยหนึ่งบ่พ่อเมื่อพ่อยามท้องอีตาลุงพามซ้ำสางสิมาแตง นางปู ปัง ใส่พามไหลออกมาลวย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  เห็นขาหมูออกมาลีไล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 ละละไลละไลละละเห็นขาไก่ออกมาแดงแดงการดุกฟงถือกลังคาภาษาพญาบุลมมาสีสนใส่ละแตกไปสองสามด่านถึกผู้หัวลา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 นลานลานลาตายไปสองสามคนละถึกผู้หัวมนมนตายเก่าถึกผู้เฒ่าตายพ่อสาวถึกผู้สาวตายพ่อห้อยถึกเด็กเล็กและเด็กน้อยตายพ่อพันผู้ใดแลนหนีบ่ท่านตายซ้ำบ่ถึกตั้งแต่เท่าอันเนือง ข้างเราสีบำบำ บำบำตายซ้ำเพื่อนทั้งหลาย